สวัสดีครับทุกคนถ้าพูดถึงการเดินทางไปภาคเหนือไปเชียงใหม่ไปลำปาง ในสมัยนี้คงไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับมีหลายๆช้อยส์เลยเนาะหนึ่งเลยก็คือไวที่สุดนะครับนั่งเครื่องบินไปประมาณสองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับหรือช้าลงมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นทางรถยนต์เป็นทางบกใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับถ้าไม่ได้ขับเร็วมากเนาะหรืออีกหนึ่งทางนะครับสายชิลก็สามารถไปทางรถไฟได้แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยสมัยประมาณรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเนี่ยคนสมัยนั้นเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่กันยังไงจริงๆแล้วการเดินทางในสมัยร้อยกว่าปีก่อนนะครับมีอยู่สองเส้นทางหลักด้วยกันเดาไม่ยากนะครับก็จะมีทางบกแล้วก็ทางน้ำโดยการเดินทางทางบกเนี่ยมักจะเดินทางด้วยช้างหรือว่าม้าถ้าเป็นเจ้านายนะครับก็จะต้องนั่งช้างไปเพราะว่าทางไปภาคเหนือเนี่ยมีแต่ภูเขาสลับซับซ้อนบางจังหวะก็ต้องมีปีนภูเขาสูงๆใช่ไหมครับช้างก็จะเก่งในเรื่องนี้ แต่ว่าการเดินทางทางน้ำเนี่ยเป็นที่นิยมมากกว่าโดยการเดินทางทางน้ำจะใช้เรือแม่ปะหรือว่าเรือหางแมงป่อง ซึ่งเป็นเรือท้องแบนทำจากไม้ต้นเดียวมีหลังคาที่ทำจากไม้ไผ่ไว้ป้องกันแดดกันฝนแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับบรรทุกสินค้าเรือหางแมงป่องเนี่ยสามารถบรรทุกน้ำหนักสินค้าได้หนักมากๆเลยหลายตันเลยนะครับ แล้วก็บริเวณท้ายเรือเนี่ยจะสูงแล้วก็เชิดคล้ายๆกับหางแมงป่องก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรือนั่นเองโดยถ้าจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นั้นนะครับขาไปก็จะต้องล่องเรือผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาจนไปถึงที่นครสวรรค์อันเป็นที่ที่แม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านไหลมารวมกันตรงตรงปากน้ำโพที่นครสวรรค์กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ว่าขานี้ก็จะทวนน้ำขึ้นไปตรงนั้นเนาะเข้าไปทางแม่น้ำปิงไปทางนั้นก็จะผ่านเมืองระแหงหรือว่าปัจจุบันก็จะเป็นเมืองตากซึ่งเป็นที่ที่เวลามิชชันนารีจากกรุงเทพไปอะไรแบบนี้เขาจะต้องไปแลกเงินที่เมืองระแหงแลกเงินเป็นเงินอะไรนะครับก็ตอนอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยใช้เงินบาทแต่ว่าพอไปถ้าจะไปทางล้านนาไปทางเหนือเชียงใหม่ลำปางลำพูนตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้เงินบาทกันเขาจะใช้เงินรูปีของอินเดียดังนั้นไปที่เมืองระแหงเนี่ยก็จะเป็นที่ที่สำหรับ แลกเงินบาทเป็นเงินรูปีตรงนั้นเองนะครับเพราะแถวๆนั้นใกล้พม่าแล้วพม่าได้รับอิทธิพลจากอังกฤษนะตรงนั้นนะครับพม่าก็จะมีการใช้เงินรูปีค้าขายโดยใช้เงินรูปีหลังจากแลกเงินเสร็จซื้ออาหารซื้อเสบียงเสร็จก็ออกเดินทางต่อด้วยเรือเหมือนเดิมหรือไม่งั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเดินทางด้วยทางบกก็ได้ตรงนั้นนะครับอาจจะเปลี่ยนขึ้นช้างก็ได้ แต่ว่าเออหลายๆท่านเขาก็จะเลือกเดินทางด้วยเรือต่อ มีบันทึกไว้นะครับจากมิชชันนารีที่มาเผยแผ่ศาสนาในสมัยรัชกาลที่สี่ มิชชันนารีคณะนั้นเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเดินทางออกจากกรุงเทพในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน แล้วก็เอ่อตอนนั้นใช้เรือนะครับ ใช้เรือตามเส้นทางที่ผมบอกเมื่อกี้ไปถึงเมืองระแหง หรือว่าจังหวัดตาก จากนั้นนะครับท่านนี้มิชชันนารีท่านนี้เปลี่ยนจากทางเรือเป็นทางช้าง แล้วก็เดินทางไปถึงที่เชียงใหม่ในวันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ด ใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น สี่สิบเก้า วันนะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่สมัยนั้น แล้วก็ได้อยู่ที่เชียงใหม่ สิบ วัน จากนั้นก็เดินทางกลับมากรุงเทพด้วยเรือนะครับ กลับมาถึงกรุงเทพในวันที่ สามสิบ มกราคมปีเดียวกันเลยก็ขากลับด้วยเรือเนี่ยใช้เวลาสั้นกว่าก็จะใช้เวลา สิบสาม วันล่องตามน้ำมาด้วยนะครับ ไม่ได้ล่องทวนน้ำ ล่องเรืออย่างเดียวเลย ก็จะใช้เวลาน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ โดยการเดินทางด้วยเรือเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสบายเสมอไปนะครับ เพราะว่าแม่น้ำในแถบภาคเหนือเนี่ยโดยเฉพาะเลยตากขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นลำน้ำที่เต็มไปด้วยโขดหิน แล้วก็บางจุดเนี่ยเป็นทางที่แคบกระแสน้ำแรงนะครับ คิดภาพเหมือนเราไปล่องแก่งอ่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นหุบเขาเป็นอะไรต่างๆ ก็จะมีเกาะแก่งอะไรแบบนี้ การเดินทางด้วยเรือเนี่ยก็จะค่อนข้างยากลำบากมากๆ โดยแม็กกิวารี ซึ่งเป็นศาสนาจารย์ตอนนั้นก็ได้บันทึกไว้นะครับ ว่าพวกเราติดอยู่ในแก่งนานเกินไป ห่างจากภูเขาลูกสุดท้ายไม่มากนักคือที่ราบหุบเขาอันกว้างใหญ่ของเชียงใหม่และลำพูน ทั้งผู้โดยสารและเรือต่างก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อภูมิประเทศเปิดโล่งออกไป ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงจ้าตลอดวันกลับมาให้พวกเราเห็นอีกวาระหนึ่ง กอไผ่มีกิ่งก้านสาขาพลิ้วไหวตามลมราวกับขนนกทำให้ชื่นตาชื่นใจยิ่งนัก อย่างไรก็ตามการเดินทางทางน้ำจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยก็ได้เสื่อมความนิยมลงนะครับ เมื่อรถไฟได้เข้ามาในสยามในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ยิ่งเสื่อมความนิยมลงไปใหญ่หลังจากที่ลำปางนะครับ มีการเจาะอุโมงค์ขุนตาล แล้วก็ทำให้รถไฟเนี่ยไปถึงเชียงใหม่ ตอนนั้นตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เส้นทางการคมนาคมทางน้ำเนี่ยจึงถือว่าหมดความสำคัญลงไปในที่สุด เพราะว่ารถไฟเนี่ยสะดวกรวดเร็วกว่านั่นเอง แต่ก่อนที่จะมีอุโมงค์ขุนตาลนะครับ อย่างเช่นเจ้าดารารัศมีตอนที่เดินทางกลับมาเชียงใหม่ ท่านก็นั่งรถไฟนะครับ แล้วก็นั่งรถไฟไปลงที่จังหวัดแพร่เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดขอไป นั่งรถไฟไปลงที่แพร่ แล้วก็ต่อด้วยช้างเพื่อไปยังเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็ยังต้องมีการต่ออยู่นะในสมัยนั้นที่ยังไม่ได้มีการเจาะอุโมงค์ผ่านภูเขาเข้าไปที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ